ไอระงมเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า beer benja วันนี้ก็เลย ไปดูช่องช่องหนึ่งเนาะ แก้ไอเขาบอกว่ากล้วยที่ยังไม่หมดเหลี่ยมเนาะเล็บดำขออภัยนะไปเด็ดกล้วยมา นี่ กล้วยที่ยังไม่หมดเหลี่ยมนะก็กล้วยอ่อนนั่นแหละกล้วยยังไม่แก่มาฝานประมาณนี้เนาะฝานบางๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็เกลืออันนี้เกลือเห็นไหมคะภาษาไทยเกลือ <laughs> เดี๋ยวขอเปิดเกลือก่อนนะคะขอเปิดเกลือก่อน เอาโทรศัพท์วางไว้อย่างนี้เนาะบ้านๆเลยถ่ายแบบไม่ตัดต่อเลยเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ นี่ แล้วก็เกลือนะคะเอาเกลือวาง วางอย่างเงี้ย แล้วก็จิ้ม นี่นะไม่ต้องทำอะไรเลยนะเอากล้วยอย่างงี้มาหั่น ฝานโอ้จิ้มเยอะไปมันจะเค็มนะคะเขาบอกว่ามันหยุด ไอชะงักเลยว่างี้ เบียร์ไอระงมเลยเพื่อนๆเอ้ยไอจนเจ็บปอดเจ็บไปหมดแล้ว จิ้มจะจิ้มหลายเค็ม ยางเยิงเบียร์ก็ไม่นั้นนะ ชิมนะ กินเลย เสียงเคี้ยวเนาะ มันก็จะออกฝาดๆเนาะฝาดๆเค็มๆ โหเค็มไปจิ้มเยอะ นี่ เขาบอกกล้วยอ่อนกับ เกลือ กินเข้าไป กินสัก 2-3 แว่นนะ เขาบอกจะหยุดไอชะงักเลย มาดูดิว่าผลไหม เปี้ยไอจริงๆนะ จะกลับกล้องให้ดูก็ไม่ เค็มจิ้มเยอะโพด หั่นซะเยอะเลย <coughs> ของว่าน นะ ก็กินเป็นยา4แว่นเอา4แว่นเลยเนาะกินแบบเป็นยาเลยไม่ให้มันไอชะงัก จากก็ดีรู้สึกดีขึ้นอ่ะ ยังไม่ได้ไอให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ ก็ นะ กินไป4ชิ้น อีกชิ้นหนึ่งเพื่อความบันเทิงเพื่อความอร่อย ก็จิ้มรสดี เคี้ยวเคี้ยวแล้วอื่นเนาะรู้สึกดีอะดีต่อคอเลยอะแต่จิ้มกับรสดีไม่รู้จะดีต่อคอเปล่านะก็ลองไปงั้นแหละ จิ้มกับรสดีอร่อยนะ อร่อย แต่เวลากลืนลงไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีต่อคอทุกคน งั้นขอจิ้มกับเกลือดีกว่า หวานเป็นลมขมเป็นยา แต่อันนี้ไม่ขมนะ มันก็จะฝาดๆเนาะ แต่กินแล้วมันก็เค็มๆฝาดๆคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ แต่คิดว่าดีอะ ว่ากลืนลงไปแล้วมันดีต่อคอไม่ไออะ แหมพูดขนาดนี้ก็ยังไม่ไอนะ เราก็คีพูดนะไองมเลย ขออภัยนะไม่ได้เห็นน่ะ อย่าลืมลองทำกันดูนะ เขาบอกว่า หยุดไอชะงัก ภายในครึ่งชั่วโมง ภายในครึ่งชั่วโมงนะ ก็เนี่ย ยังไม่ถึงแค่กินไปเนี่ย คุยอย่างเงี้ย ปกติถ้าคุยอย่างนี้นะ จะรู้สึกเหนื่อยหอบแล้วก็จะไอตลอดอ่ะ อันนี้เบียร์คุยเบียร์ก็ไม่เห็นไอนะ ไม่ไอไม่กระแอมไม่อะไรเลย ตอนกลืนอ่ะ มันรู้สึกว่าดีต่อคออ่ะ เออ ลองดูถ้าใครหน้านี้หน้าหนาวเนาะ แล้วถ้าใครไออะนะ ก็ลองดูกล้วย เนี่ย เอาแบบยังไม่หมดเหลี่ยมเนาะ กล้วยอ่อนมาฝานฝานบางๆแล้วจิ้มกับเกลือ ถ้าอยากอร่อยก็จิ้มกับรสดีอ่ะ คลิปนี้ beer benja ก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้เนาะ ว่าจะไม่ยาวก็ยาวจนได้อ่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เนี่ยไม่ไออ่ะ ดีเลยอ่ะทุกคน ปกติถ้าเบียร์คุยเสียงดัง พูดดังพูดอะไรเงี้ยจะรู้สึกกระแอมกระไอเลยนะ วันนี้ไอจนเหนื่อยอ่ะ ทำงานไอเหนื่อยมากเลย บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่อง beer benja นะคะ แค่สองอย่างนี้หยุดไอได้ โอเคค่ะ